คุณวิโรจน์กิ่งแก้วและผมวิทยศักดิ์ติงกัดเป็นผู้บรรยายนะครับ
ครับวันนี้ทีมชาติไทยเองก็มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูจากจังหวะนี้ครับ ทรงชัยทองฉ่ำชนรงค์พงศรีแก้วธีรศักดิ์เผยพิมายยศกรบุรพาอภิสิทธิ์แสนศรีขมวนบุรเชษฐ์ทอดสนิทและก็เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ครับ ดูลูกยิงไกลลูกนี้ครับ
ที่ชิงกับเวียดนามเมื่อคราวที่แล้วจะได้เข้าไป ลุ้นเหรียญทองอีกสมัยหนึ่งหรือเปล่าครับจังหวะใจยิงซ้ายโอ้โหเข้าซ้ายข้างถนัดของชันรงค์นะครับได้ครับออกคะเนง ไปต่อออกคะเนงจิ้มแล้วบังโอ้โดนออกคะเนงบอลกระดอนออกหลังไปครับ ชันรงค์ โดนดักโดนปิดทางซ้ายต้องวนกลับมาแล้ว บุคลีเติมขึ้นไป ให้ คนละทางโอ้โหดูครับทำเร็วแล้วเสียบอลเอง ชันรงค์วางออกทางขวามาชี้มันเกือบจะเกี่ยงกันเล่นเอาครับ ยศกรเปิดโฉบเข้ามา ธีรศักดิ์ ทาง ซ้ายธีรศักดิ์ ไหลย้อนกลับมาชันรงค์เบิ้ลครับเบิ้ลให้น้ำหนัก สกิด จะตวัดเข้าในแต่โดนเบียด
แต่ยังให้บอลมาที่ชนรงค์ได้ครับ
ชันเชิงชันรงค์เปิดน้ำหนักมงย้อนกลับมาไม่เติมขึ้นไปครับโอ้เพราะว่า ชิงได้ประเชษให้ยศกรหลอกขวามียศกรยิงเอง ธีรฟานปล่อยเราจะเล่นต่อครับปล่อยไหลเล่นเอาแยกกลับขึ้นมาได้จิ้มเอาครับยศกรให้ ยิงมา เปิดโค้งมาได้มงเรียบร้อยครับ 1-0 1-0 ครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
และก็เป็นประตูที่ 4นะครับของธีรศักดิ์เผยพิมายครับที่ทำได้ในซีเกมคราวนี้ครับโอ้ขึ้นไปโหม่งโล่งๆคนเดียวแล้วก็
โอ้โห
ที่ธีรศักดิ์เผยพิมายยิงประตูให้กับทีมไทยขึ้นนำ 1-0 ครับ
ตัดสินใจดีครับโอ้โหแต่ว่าออกไปรับ กระจาย ติดแล้ว ยังได้เลี้ยงลุยเข้าไปไม่จะลุย ไม่ฟาวครับไม่ฟาวผู้ตัดสินโบกมือโอ้โห ปล่อยแล้วซ้ายเติมแล้วต้องระวังซ้ายลูกนี้หลบเข้าในหาจังหวะยิงยังไม่ได้แล้วเลี้ยงย้อนกลับมาไหลยิงลูกนี้โอ้โห คืนสั้นอีกธีรศักดิ์เอาลงพื้นได้ซ้ายมีโล่งๆประเชษเข้าซ้ายจับแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ช่วยกันแก้ไขไม่ได้เอาครับโซวินเทียน ซัดลูกในซ้ายครับโอ้เอาแล้วครับถึงยศกรแล้วธีรศักดิ์เติมขึ้นไปเปิดหักให้ประเชษซัดด้วยขวาแล้วบอลกระดอน ขึ้นมาใหม่ครับชันรงค์ ไหลไม่ล้ำหน้าแต่ข้างในไม่มีต้องไปคนเดียวยศกรโอ้โหจะล็อกหรือยิงครับเสียหลักไปเองยศกร แต่หลอกยิงไม่มีน้ำหนักครับลูกนี้ เรียด มาถึงคุณโจซิเนนไม่ไหลต่อไปเองซ้ายยิงไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจับลูกนี้ ต่อ ดึง อันนั้น ล้ำเหรอครับโอ้โหล้ำหน้า
ก็ เมียนมาก็ชักจะตันเหมือนกันนะครับ ชักจะเจาะ แนวรับผู้เล่นของทีมชาติไทยไม่ได้แล้วครับ ไม่เหมือนในช่วง10 นาทีแรกที่พาลูกไปป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบเขตโทษได้บ่อยครั้ง
เปิดลูกนี้มีผู้เล่นทีมไทยมาบล็อกเอาไว้ฉันมงคลมงให้ปุรเชษฐ์เบิ้ลต่อพักอกถึงมา ย้อนกลับมา ลงไปรับเร็วนะครับทีมไทยเอายิงไกลลูกนี้ฉลบโอ้โห แล้วออกด้านข้างโยกโยกสับขาหลอกยังนิ่งอยู่แล้วบอลกระดอนเข้าทางขวานี่มีขอบอลอยู่ครับอองโยคันยิง ลงหลบได้แล้วชิงเอาครับลูกนี้ถึง ธีรศักดิ์ให้อีกทีหนึ่งเลี้ยงจี้เข้าไปมุมไม่มีเปิดหักมาได้แล้วยิงเอ้าโอ้โห 2-0 เลยครับแม่เลียนเจมส์โอ้โห มาได้ประตูในช่วงเวลาที่ ต้องการพอดีครับโอ้โห บอลเรียบๆกลับมาให้ ยิงเอาแย่ที่บอลครับโอ้โหมีแถมไม่แถมถ้าไม่ล้ำหน้าเอาไม่รีบครับ เลี้ยงจี้เข้าในครับธีรศักดิ์ล็อกเข้าขวาลงๆซัดลูกนี้โอ้โหชนคาน อภิสิทธิ์คืน อนันต์หลอกจะยิงซะเลยเอ้าโอ้โห หลอกจังหวะแรกแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
ใช่ครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ